กดได้กดเก็บได้เก็บค่ะ กดได้กดเก็บได้เก็บนะคะ แม่จ๋างานทิชชู่เช็ดหน้าค่ะ เกรดเช็ดหน้าสัมผัสผิวได้โดยตรง ใครจะกดกดไปได้จิ้มไปได้เลย ยกลัง 20 ห่อแม่ ได้ไปทั้งหมด 20 ห่อในราคา 159 บาทส่งฟรีมีปลายทาง เป็นงานทิชชู่เช็ดหน้านะคะ เป็นกระดาษทิชชู่เช็ดหน้าสัมผัสผิวได้โดยตรงเด็กใช้ได้ผู้ใหญ่ใช้ได้อะดูเนื้อสัมผัสของเขานะคะ เนื้อเนียนๆละเอียดละเอียดแบบนี้เลยแม่จ๋า1ห่อให้ไปทั้งหมด420 แผ่น ใน 1ห่อ 420 แผ่น 1 แผ่นหนา 5 ชั้นค่ะ ทุกคนจ๋าที่รักจ๋าหนาเหนียวนุ่ม ไร้ฝุ่นไม่เป็นขุยขอบคุณสำหรับการเคาะจอเคาะใจนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ กดได้กดเก็บได้เก็บค่ะ สินค้าพร้อมส่งจากไทยนะคะ ตัวนี้ผลิตและส่งตรงจากโรงงาน ให้ไปในราคาส่งแม่จ๋ามีของพร้อมส่งจากไทย ใครจะกดกดไปได้จิ้มไปได้เลยนะคะ เข้ามาแล้วกดตะกร้าที่น้องกี้ปักหมุดไว้ตอนนี้นะคะ เป็นตัวที่กำลังจัดโปรลดราคา มีใครยังซื้อทิชชู่ห่อละ 20-30 ใช้อยู่ไหมแม่จะดีกว่าไหมถ้าได้ในเกรดแบบนั้นคุณภาพแบบนั้นแต่ได้ในราคาแค่ห่อละ 7-8 บาท เอาไม่เอาแม่ถ้าเอากดตะกร้านะคะ ถ้าเอากดตะกร้าเลยจะแม่จ๋าตะกร้าที่กี้ปักหมุดไว้ตอนนี้เป็นงานทิชชู่เช็ดหน้า เกรดเช็ดหน้า GBT 20808 เช็ดหน้าได้สัมผัสผิวได้โดยตรง ผลิตจากเยื่อไม้บริสุทธิ์ค่ะตัวนี้นะ ไร้ฝุ่นไม่เป็นขุยหนาเหนียวนุ่มค่ะ ให้ความหนาถึง 5 ชั้นเลยใน 1 แผ่น และ 1 ห่อเนี่ยให้ไป 420 แผ่นแม่จ๋ายังไม่พอ 1 ลัง 1 ลังมีทั้งหมด 20 ห่อถูกมากคุ้มมากเฉลี่ยแล้วตกห่อละ 7-8 บาทเท่านั้นค่ะ เนี่ยถ้าไปซื้อข้างนอกนะคะห่อละ 20-30 เลยนะแม่จ๋าเป็นงานห่อใหญ่ไซส์ L ฉลากภาษาไทยนะคะ ใครจะกดกดได้เลยจ้าตอนนี้นะคะมีคูปองส่วนลดให้มีคูปองส่งฟรีให้นะ ใครจะกดกดได้เลยนะคะ เข้ามาแล้วที่รักจ๋าลูกค้าจ๋าเห็นราคาที่เท่าไหร่กันบ้างคอมเมนต์เข้ามาบอกแม่ค้าหน่อยได้ไหมได้ราคาที่เท่าไหร่กันบ้าง ได้159 บาทไหมแม่จ๋าราคานี้เป็นราคาเฉพาะในไลฟ์เท่านั้นนะคะ ถ้าน้องกี้ลงไลฟ์ไปแล้วไม่ได้ราคานี้นะคูปองมีจำนวนจำกัดค่ะ ใครจะกดกดได้เลย ใครจะกดกดได้จิ้มได้เลยจ้ะแม่จ๋าห่อใหญ่ๆไซส์จัมโบ้เลยนะคะ เป็นงานห่อใหญ่ไซส์ L ใครที่ยังไม่มีคูปองส่งฟรี แม่กดติดตามเพื่อรับคูปองส่งฟรีก่อนทำการสั่งซื้อได้เลยนะคะ คุณลูกค้าจ๋าที่รักจ๋ากดติดตามเพื่อรับคูปองส่งฟรีก่อนทำการสั่งซื้อได้เลยอ่ะดูแผ่นค่ะ เนื้อเนียนมากแม่ เนื้อเนียนๆละเอียดละเอียดแบบนี้เลยนะคะ ไร้ฝุ่นไม่เป็นขุยปราศจากสารฟอกขาวไม่มีสารเรืองแสง ผิวบอบบางแพ้ง่ายใช้ได้ เด็กใช้ได้ผู้ใหญ่ใช้ได้นะคะ อันนี้เช็ดมือเช็ดหน้าเช็ดปากได้เลย เป็นเกรดเช็ดหน้า GBT 20808 ขายยกลังแม่ ขายยกลังในราคาส่งค่ะ ปกติเขาขายกันห่อละ 20-30 เราไม่ขายแม่เราขายแค่ห่อละ 7-8 บาทเท่านั้นค่ะ เป็นเกรดเช็ดหน้านะจ๊ะแม่จ๋าได้ไปแล้วรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน อันนี้ใครที่แบบเป็นผู้ประกอบการร้านค้าร้านขายหรือว่าร้านอาหารมากดได้เลยนะคะ แม่จ๋าใครที่เป็นผู้ประกอบการร้านค้าร้านขายร้านอาหารมากดได้เลยนะ อันนี้ถูกมากคุ้มมากแม่จ๋าได้ไปแล้วรับรองว่าไม่ผิดหวัง เป็นงานเช็ดหน้านะคะ คุณลูกค้าจ๋าเป็นงานเช็ดหน้านะคะ อันนี้คือหนาเหนียวนุ่มไร้ฝุ่นไม่เป็นขุยแบบนี้เลยห่อใหญ่ไซส์จัมโบ้เป็นงานทิชชู่ไซส์ L นะคะ คุณลูกค้า คุณลูกค้าจ๋าที่รักจ๋าใครเข้ามาแล้วกดตะกร้าที่แม่ค้าปักหมุดไว้ตอนนี้เลยนะคะ กดตะกร้าที่แม่ค้าปักหมุดไว้ตอนนี้เลยค่ะ ส่งฟรีมีปลายทางในราคา 159 บาท กดได้กดเก็บได้เก็บนะคะ ทิชชู่เช็ดหน้าค่ะ คุณลูกค้าจ๋าเป็นงานทิชชู่เช็ดหน้านะคะ ยกลัง 20 ห่อ 159 บาทถูกมากคุ้มมาก ใครไม่กดตอนนี้คือพลาดมากแม่ รีบกดรีบจิ้มไปก่อนที่คูปองส่วนลดหรือว่าคูปองส่งฟรีจะหมดนะคะ ยกลัง 20 ห่อค่ะ ใน 1 ห่อให้ไปทั้งหมด 420 แผ่น ใน 1 แผ่นเนี่ยมีความหนา 5 ชั้นค่ะ คุณลูกค้าจ๋าที่รักจ๋า หูยหนา 5 ชั้นหนามากเนี่ย หนาเหนียวนุ่มไร้ฝุ่นไม่เป็นขุยนะคะ ผลิตและส่งตรงจากโรงงานมีของพร้อมส่งจากไทย สั่งวันนี้ส่งพรุ่งนี้รอของไม่เกิน 3 วันจ้ะแม่ สั่งวันนี้ส่งพรุ่งนี้รอของไม่เกิน 3 วันใครไม่สะดวกโอน เก็บปลายทางได้นะคะ เป็นงานเกรดเช็ดหน้าค่ะ GBT 20808 มาตรฐานสิ่งทนเนาะเช็ดหน้าได้สัมผัสผิวได้โดยตรงเลยค่ะ คุณลูกค้า กดได้กดเก็บได้เก็บนะ กดได้กดเก็บได้เก็บเลยจ้า ที่รักจ๋าลูกค้าจ๋าเข้ามาแล้วนะคะ ใครเข้ามาแล้วกดติดตามเพื่อรับคูปองส่งฟรีก่อนทำการสั่งซื้อได้เลยนะคะ กดเลือกได้เลยแม่จ๋าหรือว่าอยากดูงานตัวไหนเป็นพิเศษนะคะ กดตะกร้าสีเหลืองมุมล่างซ้ายมือค่ะ กดตะกร้าสีเหลืองมุมล่างซ้ายมือเข้าไปเลือกได้เลย มีทั้งแบบแขวนนะคะ แบบเป็นห่อแบบนี้แม่ แบบแขวนนะคะ ก็มีแม่จ๋าแบบแขวนก็มีนะ อยากให้แนะนำตัวไหนให้คอมเมนต์เข้ามาสอบถามได้เลย ส่งฟรีมีปลายทางทุกออเดอร์นะ ส่งฟรีมีปลายทางทุกออเดอร์จ้ะแม่แม่จ๋ากดได้กดเก็บได้เก็บค่ะ ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านที่อุดหนุนเข้ามาค่ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ